ใครเอาเนยแข็งของฉันไป ตอนจบ ระหว่างที่ฮอตัดสินใจจะเข้าไปหาเนยแข็งในเขาวงกตนั้น เขาได้คิดขึ้นภายในใจว่า ถ้าเขาหลงเข้าไปในเขาวงกตแล้ว เจอเนยแข็งในที่ใหม่ และเขาก็กินมันอย่างเอร็ดอร่อยและมีความสุข เขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจึงบอกกับฮิมว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ ถึงเวลาที่เราจะต้องก้าวต่อไป หลังจากนั้น หอก็เริ่มเตรียมตัวออกเดินทาง ได้เวลาผจญภัยแล้ว เขาปล่อยวางเพื่อที่จะก้าวต่อไป พร้อมกับเขียนคติเตือนใจไว้ให้ฮิมว่า ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็อยู่ไม่รอด ขณะที่เข้าไปในเขาวงกต หอกลัวว่าในนั้นจะไม่มีเนยแข็ง หรือเขาอาจจะหามันไม่เจอ ในขณะที่เขารู้ว่าฮิมกำลังสงสัยว่าใครเอาเนยแข็งไป และเขาก็แปลกใจตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่ลุกขึ้นมาหาเนยแข็งให้เร็วกว่านี้ ฮอยังลังเลที่จะเข้าไปในเขาวงกต จนต้องเขียนมันบนผนังบอกกับตัวเองว่า จะทำอะไรก็ได้ ถ้าไม่กลัว เขาจ้องข้อความนั้น แล้วรู้ว่าบางครั้งความกลัวก็มีประโยชน์เหมือนกัน เมื่อเรากลัวอะไร มันจะยิ่งแย่ถ้าเราไม่กล้าทำอะไรเลย มันช่วยกระตุ้นให้เราลงมือทำ แต่มันจะไร้ประโยชน์ ถ้าเรากลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลย เขาก้าวเข้าไปในเขาวงกตในเส้นทางที่ไม่รู้จัก ร่างกายที่อ่อนแอทำให้เขาต้องใช้เวลาและลำบากมากในการเดินทาง ทำให้เขาตระหนักว่าถ้ามีโอกาสอีกครั้ง เขาจะออกจากภาวะที่สบายจนเคยตัว เพื่อเปลี่ยนตัวเอง และคิดว่าเริ่มช้ายังดีกว่าไม่เริ่มทำอะไรเลย แล้วฮอก็พบเนยแข็งชิ้นเล็กๆในเขาวงกต แต่มันก็หมดไป ทำให้เกิดความไม่มั่นใจ แต่เขาก็เดินหน้าต่อ และรู้ว่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ถึงบางครั้งจะท้อ แต่ก็ยังดีกว่าอยู่ในที่ที่ไม่มีเนยแข็งเลย เขากำลังกำหนดชีวิตตัวเอง ไม่ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม เขาเตือนตัวเองว่าถ้าหนูสองตัวนั้นทำได้ เขาก็ทำได้เหมือนกัน เขาทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา เขารู้แล้วว่าเนยแข็งไม่ใช่อยู่ๆมันก็หายไป แต่มันลดลงเรื่อยๆ และที่เหลือก็เป็นเนยเก่า ราขึ้น แต่เขาไม่เคยสังเกตหรือยอมรับ เขารู้ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันไม่น่าแปลกใจถ้าเขาสังเกตและคาดการณ์ได้ว่าอะไรกำลังเปลี่ยนไป ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่สเนปกับสเกอรี่ทำมาตลอด ทำให้เขาตั้งใจที่จะตื่นตัวมากขึ้น คอยจับตาความเปลี่ยนแปลง เชื่อสัญชาตญาณ และพร้อมที่จะปรับตัว พร้อมกับเขียนข้อความบนผนังว่า จงดมเนยแข็งอยู่เสมอ จะได้รู้ว่ามันเก่าหรือยัง แล้วเขาก็บังเอิญเจอสถานีเนยแข็งขนาดใหญ่ แต่พอเข้าไปข้างในกลับไม่มีอะไรเลย เขาท้อแท้ หมดหวัง หลงทาง และกลัวว่าตัวเองจะไปไม่รอด เขาอยากกลับไปหาเฮม เขาจะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วคำถามเดิมก็ผุดขึ้นมา เขาจะทำอะไรถ้าไม่กลัว แต่มันก็เกิดขึ้นบ่อยจนเขาไม่รู้ว่าตัวเองกลัวอะไร แต่ก็เข้าใจว่าตัวเองกลัวการเดินทางตามลำพัง และความกลัวก็คอยถ่วงเขาไว้ตลอดเวลา เขาสงสัยว่าเฮมจะออกมาเผชิญชีวิตหรือเปล่า แล้วเขาก็เดินต่อไป โดยทำเครื่องหมายไว้ให้เพื่อนด้วยคำว่า มุ่งไปในทิศทางใหม่ จะทำให้หาเนยแข็งใหม่ได้ ขณะที่ความกลัวกำลังจู่โจมบนเส้นทางที่มืดมิด แถมยังกลัวภัยที่มองไม่เห็น ความกลัวทำให้เขารู้สึกแย่ลง เขาจึงทำในสิ่งที่คิดว่าจะทำถ้าไม่กลัว นั่นก็คือการเปลี่ยนเส้นทางใหม่ โดยไม่รู้ว่าอะไรรออยู่ข้างหน้า แต่เขาก็รู้สึกสบายใจ เพราะเขาได้สลัดความกลัวออกไป ทำให้รู้สึกถึงอิสระ เขารู้สึกดีมากเมื่อเอาชนะความกลัวได้ เขารู้สึกเพลิดเพลินและสนุกที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ เขาสร้างจินตนาการให้กับตัวเองว่า เขารู้สึกดีขึ้นมากเมื่อคิดถึงเนยกองโตและเห็นภาพตัวเองเพลิดเพลินอยู่กับมันอย่างชัดเจน ความรู้สึกที่เหมือนจริงจนเขารู้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ เขาคิดถึงการได้แทนที่การสูญเสีย และเขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แล้วเขาก็วิ่งตามหาเนยแข็งในเขาวงกตต่อไป ฮอพบสถานีเนยแข็งใหม่ เขาเก็บเนยชิ้นเล็กๆกิน เขาตื่นเต้นมากๆ แต่พอเข้าไปข้างในก็ไม่พบอะไรเลย มีใครมาถึงที่นี่ก่อนเขา ถ้าเขามาเร็วกว่านี้ เขาคงพบเนยแข็งเยอะแน่ๆ ถ้าเขาละทิ้งเนยแข็งเก่าเร็วกว่านี้ เขาจะเจอเนยแข็งใหม่เร็วขึ้น ฮอตัดสินใจกลับมาดูเฮมว่าพร้อมจะออกเดินทางตามหาเนยแข็งหรือยัง พร้อมกับเอาเนยแข็งใหม่ให้เฮมชิม แต่เขาไม่ยอมรับ เพราะไม่ใช่เนยแข็งที่เขาคุ้นเคย เขาจะไม่เปลี่ยนใจจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ ฮอผิดหวังและกลับเข้าไปในเขาวงกตอีกครั้ง เขาคิดถึงเพื่อน แต่ก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ เขาไม่ได้จมอยู่กับความกลัว และวิถีทางใหม่ก็ทำให้เขามีกำลังใจ เขารู้ว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาว่าเขาจะพบสิ่งที่ตามหาหรือเปล่า เขาแค่มองไปข้างหน้าด้วยความตื่นเต้น เขาไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวและกังวล หรือมัวแต่คิดถึงเรื่องร้ายๆมากกว่าเรื่องดีๆ เขารู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยากให้มันเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม มันจะทำให้คุณแปลกใจ ถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัวรับมัน และความเชื่อเดิมไม่ได้ช่วยให้เราพบกับสิ่งใหม่ๆ แต่ความเชื่อใหม่จะทำให้เราทำในสิ่งที่ต่างออกไป เมื่อเราเปลี่ยนความเชื่อ เราก็จะเปลี่ยนสิ่งที่เราทำด้วย มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเชื่ออะไร ถ้าเรารู้จักรับมือกับความเปลี่ยนแปลง เราจะแข็งแรงขึ้นทั้งกายและใจ และเผชิญกับความลำบากได้ดีกว่าเดิม การสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆจะทำให้เราปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ ฮอเดินหน้าต่อไปในเขาวงกตบนเส้นทางที่ไม่เคยไป และได้แต่หวังว่าข้อความที่เขาเขียนบนผนังจะทำให้เฮมตามมาได้ เขาเลิกยึดติดกับอดีตแล้ว และปรับตัวให้เข้ากับปัจจุบัน และในที่สุด เขาก็พบสถานีเนยแข็งใหม่ที่มีเนยกองเต็มไปหมด จนคิดว่าตัวเองฝันไป เขาได้เจอกับสนิปกับสเกอรี่ที่ท้องป่องโบกมือให้ ฮอกระโดดใส่เนยแข็งที่ชอบและฉลองให้กับการเปลี่ยนแปลง เขารู้แล้วว่าความกลัวช่วยเขาได้จริงๆ และเข้าใจแล้วว่าตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวตั้งแต่รู้ว่าทำผิดพลาด การเยาะเย้ยความขลาดเขลาของตัวเองทำให้เขารู้จักปล่อยวางและก้าวต่อไป เขาเรียนรู้จากหนูสองตัวที่ใช้ชีวิตง่ายๆ ไม่ซับซ้อน และรู้จักปรับตัวเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน ฮอใช้อดีตที่ผิดพลาดเป็นบทเรียน และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคต มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่าย ยืดหยุ่น และก้าวต่อไป อย่าทำเรื่องซับซ้อนจนสับสน รู้จักสังเกต ปรับตัวก่อนที่จะไม่มีโอกาส อุปสรรคในการปรับตัวของเราก็คือตัวเราเอง สิ่งที่สำคัญคือเราต้องตระหนักว่ามีเนยแข็งก้อนใหม่อยู่ข้างนอกเสมอ ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่ก็ตาม ถ้าเราเอาชนะความกลัวและสนุกกับการผจญภัย เราก็จะได้มาเป็นรางวัล เขาคิดถึงเฮมว่าจะปล่อยวางได้หรือยัง หรือยังจมปลักอยู่กับการไม่ยอมเปลี่ยนอะไรเลย เขาอยากจะกลับไปช่วยเฮม แต่เขารู้ดีว่าเฮมต้องหาทางออกจากภาวะสบายจนเคยตัว และเอาชนะความกลัวให้ได้ ด้วยตัวของเขาเอง เพราะไม่มีใครทำแทนเขาได้ แล้วเขาจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมีประโยชน์ และเขาก็ได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้เฮมแล้ว ตัวเขาก็มาไกลมากแล้วด้วย บทเรียนที่ผ่านมาทำให้เขาไม่ปล่อยตัวเหมือนเดิม คอยตรวจตราดูสถานีเนยแข็งและสภาพเนยทุกวัน เพื่อหลีกเลี่ยงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน และยังออกสำรวจเขาวงกตในเส้นทางใหม่ๆ เพื่อหาทางหนีทีไล่ แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวในเขาวงกต แล้วก็หวังในใจว่านั่นจะเป็นเสียงเฮมเพื่อนของเขา คำถามคือ คุณได้อะไรจากเรื่องนี้ คุณเหมือนตัวละครตัวไหน คุณเป็นสนิปหรือเปล่าที่เป็นคนช่างสังเกต หรือเป็นสเกอรี่ที่ชอบทำอะไรทันที หรือเป็นเฮมที่ชอบอยู่ในที่ที่คุ้นเคย และไม่อยากรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้กับทุกคน ดังนั้นถ้าเราไม่อยากลำบาก เราต้องเอาอย่างฮอ ทุกคนกลัวการเปลี่ยนแปลง และไม่อยากยอมรับมัน และบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังกลัวอะไร คำถามที่คุณควรจะจำไว้ก็คือ คุณจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าคุณไม่กลัว ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ทุกคนทุกแห่ง เราต้องรู้จักปรับตัว สิ่งที่เราทำสำเร็จ ใช่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่รู้จักเปลี่ยนแปลง เหมือนเฮม ก็ต้องรับสภาพเช่นนั้นต่อไป ซึ่งบางที คนพวกนี้ก็มักรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเหยื่อ แล้วก็โทษใครต่อใคร โดยตัวเองก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม การที่เราจะปล่อยวางได้นั้น เราต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่าทำตัวถ่วงความเจริญ เหมือนเฮม ที่สบายจนเคยตัว และกลัวการเปลี่ยนแปลง การทิ้งเนยแข็งเก่า ก็เหมือนพฤติกรรมเก่าๆ ที่เราต้องทิ้ง เพราะมันคือสาเหตุของปัญหา ถ้าเรายังทำตัวเหมือนเดิม ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม แม้เราจะกลัวว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ทุกครั้งจะมีเนยแข็งใหม่รอเราอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองเป็นละครตัวไหน สนิป สเกอรี่ เฮม หรือฮอ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวละครตัวไหน จงอย่ากลัวความผิดพลาด จงเดินหน้าต่อไป และถ้ามีโอกาส จงเล่าเรื่องราวเนยแข็งให้คนใกล้ตัวฟัง เพราะมันมีประโยชน์ในการปรับตัวเข้ากับสังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รวมถึงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน แล้วพบกันใหม่กับหนังสือเสียงเล่มต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ